ครับวันนี้ก็เคลียร์ลิ้นเสร็จไปแล้วนะเคลียร์210 เมตรนะเคลียร์เสร็จ เหลืออีกหน่อย2 เมตรเดี๋ยวนายเขาเดี๋ยวต้องไปแจ้งค้างหน่อย
NPK
ไม่
RPT
ผมเข้าไป
ในโลกของเกม
ครับวันนี้เรามาดู
มันเป็นโลกแห่งจินตนาการสวยงามเพราะถูกสร้างให้สีสันตระการตาบางเล่นเพราะเบื่อโลกบางเหนื่อยจากการทำงานมาบางได้เรียนภาษาได้เพื่อนฝูงได้จูงกันไปวิวา
บ่อลูกรังครับ มาดูลูกรัง ลูกรังใช้ได้ครับผมเป็นลูกรังละเอียดนะ ใหญ่สุด
อยู่ในเกมใครก็อยากเป็นผู้ชนะเป็นตายไม่สนใจเอาไปใครไม่กล้าปะทะพอกูเปิดบ่อพอแพ้ก็แค่กดใหม่บางทีสนุกบางทีโกรธบางอย่างไก่อกไก่บางทีโลกนี้ก็น่าอยู่
เนี่ย อาชีพผมเลยนะครับเป็นความฝันนะ เนี่ยฝันไว้เมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนนะครับแบบอยากจะมี แบบนี้นะครับแต่ทำมาได้ 6-7 ปี
ความจริงมันเพลินสำราญใจไม่ต้องรำคาญใครมาตามติงได้ทำนั่นได้ทำนี่ป่าป่าโลกโขนจนทะยานอิสระส่งให้ตามติง
ตอนนี้เริ่มเคลียร์ ลิ้นกันแล้วนะครับผม งาน clearing ครับเคลียร์
ไม่ต้องทนทำอะไรตามคำสั่งใครกู control เองกูทำแค่ตามคำสั่งใจกูไม่ชอบให้ใครมาบอกว่าต้องเป็นอย่างใครตัวละครในเกมกูแม่งจะต้องเป็นไปดั่งใจแต่โลกแห่งความจริงคนเราแม่งตายได้เพียงครั้งเดียวลงทางผิดพลาดจะได้โอกาสกี่ครั้งเชียวผู้คนข้างหลังกล้าฝันกล้าทำให้เสร็จเริ่มจะสุดจนสำเร็จมองว่าคนแบบนั้นเรียวอยากไปอีกฝากฝั่งแต่กลัวคลื่นกลัวพายุนั่งด่านั่งแช่งคนอื่นที่ลงเรือที่ลงลำกูล่องด้วยศรัทธากูล่องมาด้วยความหวังไอ้คนที่ถึงฝั่งมึงคิดว่าคนพูดหรือคนทำโลกแห่งความจริงมันมีคนหลอกให้แพ้ไปคนจริงไม่แพ้ใจอ่อนแอก็แพ้ไปศัตรูที่แท้จริงคือมึงต้องไม่แพ้ใจไปให้ไกลกว่าเมื่อวานช่างแม่งจะแพ้ใครเพราะมึงไม่อาจจะไปถึงฝันภายในวันเดียวช่างเสียงนกเสียงกาแม่งไม่สนใจมึงสักเพียงเสียงทลายกำแพงที่ขวางกั้นตะวันฝันบนฟ้าเขียวจะเสียเวลาไปกับหมาและจ่าแม่งสักบ้าเดียว
ครับตอนนี้ก็ วันแรกนะตอนนี้ก็6 โมง แล้วนะครับ ก็เคลียร์ลิง ฝั่งนี้ 50 เซน 5 เมตรเคลียร์ไล่แล้วนะหนึ่งอันนะครับตอนนี้กำลังลอกชั้นสอง ครับ ระดับ ห่างไปเมตรนึงแล้วก็ขึ้นไป ครับ ตรงนี้ก็เสร็จ ก็ไล่ลงบดอัดได้เลย บดอัดได้เลย เดี๋ยวรอชมครับผมว่าเสร็จแล้วพื้นที่ตรงนี้จะเป็นยังไงครับ ก็ขยาย ต้นนะครับต้นคอนกรีต เนี่ยงานพรุ่งนี้ก็เหลือพรุ่งนี้อีกหน่อยเดี๋ยวเราเหลือลอกหน้าเนี่ยเพราะตรงนี้มันลอกมาถึงครึ่งแหละ อันเนี้ยชั้นเนี้ยลอกไปสุดแล้วแต่เนี้ยมันลอกกลับมามันเหมือนเราอยู่เป็นเมตรนึงใช่ป่ะเป็นจากตรงเนี้ยมาเมตรนึงแล้วก็ลอกลึกลงไปอีก50 เซน มันถึงไปครึ่ง